หลังจากประชาชนเดินทางกลับจากภูมิลำเนาและท่องเที่ยวเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาช่วงวันหยุดยาว 5 วันที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมห่วงใยประชาชนขอความร่วมมือทุกคนปฏิบัติตัวตามมาตรการด้านสาธารณสุขสังเกตอาการตนเองอย่างใกล้ชิดหากพบอาการไอเจ็บคอมีไข้ปวดกล้ามเนื้อมีน้ำมูกปวดศีรษะหายใจลำบากขอให้ตรวจ ATK ก่อนกลับเข้าทำงานหากเป็นผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด -19 ขอให้กักตัวเองอยู่ที่พักหลีกเลี่ยงการพบปะรวมกลุ่มคนจำนวนมากและหากตรวจ ATK แล้วผลเป็นบวกติดเชื้อโควิด -19 กลุ่มที่มีอาการไม่มากหรือกลุ่มสีเขียวให้เข้ารักษาที่แผนกผู้ป่วยนอกที่หน่วยบริการประจำตามสิทธิ์หรือหน่วยบริการปฐมภูมิในพื้นที่ตามนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่จะได้รับการดูแลรักษาตามแนวทางเจอแจกจบโดยให้กักตัว 5 วันแบบ Home Isolation และอีก 5 วันให้สังเกตอาการซึ่งสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ต้องสวมหน้ากากอนามัยป้องกันเมื่อออกจากบ้านและเมื่อกลับเข้าทำงานด้านนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยแนะประชาชนกลับเข้าทำงานต้องประเมินตนเองผ่านระบบไทยเซฟไทยหรือแอปพลิเคชันอื่นหากพบเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงให้แจ้งหัวหน้างานและปฏิบัติตามมาตรการของหน่วยงานที่กำหนดไว้พร้อมทั้งขอให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคขั้นสูงสุดหรือ Universal Prevention อย่างเคร่งครัดทั้งสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสถานที่ทำงานล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์หมั่นทำความสะอาดของใช้ส่วนตัวเช่นโทรศัพท์โต๊ะทำงานไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นและเว้นระยะห่างกับผู้ร่วมงานอย่างเหมาะสมส่วนสถานที่ทำงานต้องจัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการในบริเวณต่างๆอย่างเพียงพอเช่นทางเข้าออกหน้าลิฟต์ห้องอาหารห้องน้ำมีภาชนะรองรับขยะประเภทต่างๆอยู่ในสภาพดีและทำความสะอาดระบบระบายอากาศอย่างสม่ำเสมอเพื่อสุขอนามัยที่ดีนอกจากการปฏิบัติตัวในการป้องกันติดเชื้อโควิด -19 อย่างเคร่งครัดแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อลดอาการป่วยหนักและเสียชีวิตซึ่งช่วงวันหยุดที่ผ่านมาประชาชนเดินทางมารับวัคซีนโควิด -19 อย่างต่อเนื่องทั้งที่สถานีกลางบางซื่อและอาคารกีฬาเวท 1 สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเพราะเห็นว่าสถานการณ์โควิด -19 ขณะนี้นอกจากการสวมหน้ากากอนามัยแล้วการสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองโดยการฉีดวัคซีนเป็นเรื่องจำเป็น
ชวนทุกคนนะคะ อยากจะให้มาเยอะๆ อย่างน้อยก็ป้องกันตัวเองแหละ เราจะได้อยู่ในชุมชนแบบสบายใจขึ้น ก็แบบมั่นใจในการที่จะเราออกไปสู่สังคมว่าอย่างน้อยตัวเองก็ต้องมีภูมิต้าน
เพิ่งจะ2เข็มมาเข็มที่3ไม่ติดมาเมื่อตอนมีนาภูมิมันน่าจะน้อยแล้วก็เลยต้องมาฉีดไว้หน่อยเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยก็โรคประจำตัวก็หัวใจความดันเบาหวานรู้ก็ดีกว่าไม่ฉีดเพราะเราไม่รู้จะอะไรไปต้านมันก็สร้างภูมิให้ตัวเองแหละ
ฉีดป้องกันไว้ก่อนก็มันก็สบายใจมันก็ไม่เป็นอะไรแบบเราเคยฉีดมาแล้วก็ไม่เป็นอะไรฉีดดีไว้มันโรคมันมาเรื่อยๆเนาะต้องระวังตัวเองด้วยไง
ขณะนี้แนวโน้มสถานการณ์โรคโควิด -19 กำลังเพิ่มขึ้นสิ่งสำคัญคือทุกคนต้องช่วยกันเข้มงวดมาตรการป้องกันโรคเพื่อลดความเสี่ยงการแพร่เชื้อและรับเชื้อจะช่วยให้การติดเชื้อลดลงและไม่เกิดเป็นระลอกใหญ่เกิดขึ้นมาอีกเอกวิน กากะนิกรายงาน